พบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กันที่เกม Super Snail หอยทากสุดแกร่งครับ โดยเกมนี้มาในแนว IDLE นะครับ แต่ว่าที่ผมชอบเลยคือความปั่นครับ มันปั่นทั้งกราฟิกแล้วก็ปั่นทั้งเนื้อเรื่องนะครับ ตัวเกมเนี่ยมีระบบที่เสริมอยู่ด้านในค่อนข้างเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นพร้อมกันเลยกันแล้วกันนะครับ เอาละอันดับแรกเลยนะครับ ดูวิธีการเล่นก่อนเนาะมาถึงนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยคลิกบริเวณนี้ก็ได้ครับ มันจะเป็นการเก็บของนะครับ ก็คือจะมีทั้งเห็ดนะครับที่เป็นอาหารแล้วก็มีทั้งลูกอ๊อดซึ่งลูกอ๊อดเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเงินของเกมเนี่ยจะมีลูกอ๊อดดำกับขาวดำนี่คือเหมือนเงินใช้ทั่วไปเลย ขาวนี่คือคล้ายๆกับเพชรอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ให้ดูด้านซ้ายบนจะมีกระดาษ คือเราพยายามทำตาม quest เป็นหลัก และถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคลิกได้เลย มันจะมีบอกครับเป็นภาษาไทยเลยว่าให้ไปที่ไหนอะไรยังไงต้องทำยังไงบ้างพยายามอ่านนิดนึงครับส่วนการต่อสู้นะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปดูด้านซ้ายล่างนะครับนี่ที่เป็นรูปเข็มทิศนะครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมจะต้องทำ2อย่างอย่างแรกคือเลือกที่หมาย แต่ถ้าเกิดเพิ่งมาเล่นแรกๆก็เลือกได้แค่ Coreal เท่านั้นไม่ใช่ Korea นะ Coreal นะครับ Coreal ก็เลือกได้แค่อันเดียวนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเสบียงอาหารนั่นเองครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดเลือกด่วนแล้วก็กดเติมนะครับคือเวลาที่เราจะทำการผจญภัยเนี่ยเราต้องมีอาหารด้วยนะครับซึ่งก็เก็บได้จากในบ้านนี่แหละคลิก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 เดี๋ยวมันก็ได้อันนี้ต้องรอให้มันผลิตขึ้นมาก่อนก่อนหน้าอัดคลิปผมกดไปแล้วไงมันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับเป็นรางวัล IDLE นั่นเองนะครับทีนี้เมื่อเราจัดครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วกดออกเดินทางได้ที่ปุ่มด้านซ้ายล่างเลย เสร็จแล้วหอยทากของเราเนี่ยก็จะทำการสำรวจอัตโนมัติแบบช้าๆใช้คำนี้แล้วกันนะแบบช้าๆแต่ถ้าเกิดว่าเรามีไอเทมครับเราสามารถเร่งความเร็วได้กดตัวนี้ก็ได้ครับมันจะค่อยๆเร่งความเร็วไปอะไรแบบนี้ครับแล้วบางทีก็แบบจะมีอีเวนต์สุ่มขึ้นมาอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งกันแล้วกันครับคือจังหวะนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องเปิดเกมทิ้งไว้ก็ได้มัน idle แล้วตอนนี้นะครับก็ออกไปทำอะไรก็ได้เข้ามาอีกทีหนึ่งก็ แวะมาดูว่ามันสำรวจเสร็จหรือยังเท่านั้นเองนะครับส่วนการเร่งความเร็วอีกอันนึงจะอยู่ด้านบนตรงนี้นี่คลิกได้เลยนะครับอันนี้คือจะเป็นนาฬิกาทรายเราจะได้ฟรีจากช่วงแรกที่เรามาเล่นอยู่แล้วแล้วก็เวลาที่เราทำ quest หรืออะไรเงี้ยครับมันก็จะมีการเติมนาฬิกาทรายให้เรานะครับเราสามารถที่จะเร่งได้เลยนะครับว่าเราจะเร่งไปกี่ชั่วโมงแต่ผมมีแค่2ชั่วโมงกว่าคงจะเร่งอันบนไม่ได้ก็เร่งอันนี้แล้วกันโซนปัจจุบันกดตัวนี้ได้เลยมันก็จะ warp เวลาวืบวืบวืบแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรา warp เวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีอาหารหมดด้วยนะครับตรงนี้ดูเอาดูหาตรงนี้ถ้าเกิดว่าอาหารหมดเนี่ยมันจะจบการสำรวจนะครับและเราต้องไปสำรวจใหม่นั่นเองครับเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศตอนที่สำรวจครบแล้วจนอาหารหมดให้ดูกันละกันนะครับว่าเราควรจะทำอะไรต่อหลังจากนั้นรอแป๊บครับ โอเคทีนี้เมื่ออาหารหมดแล้วนะครับก็เราไปเช็คดูในแผนที่ด้วยนะครับอย่างเช่นตรงนี้ด้านซ้ายบนของแผนที่เห็นไหมมันมีเจอแบบของเขิงอะไรเงี้ยก็กดรับรางวัลที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วตรงกลางเห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นการบ่งบอกว่าเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาอัปเกรดเลยกันแล้วกันนะครับ พออัปเกรดเสร็จแล้วเขาจะมี status สุ่มมาให้เราอัพใช่ไหมครับ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยก็จะได้เป็นเหมือนกับไอเทมที่เอาไว้พัฒนารูปร่างของตัวหอยทากเราเลยอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้เลือกไอ้พวกนี้ก่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าอัปเกรดครั้งไหนไม่มีพวกนี้ให้เลือก ก็คือไปเลือก status ซึ่งอันนี้มันก็ตอบยากมากว่าเราจะเน้นอะไรก่อน ถ้าเกิดว่าเราอัพแต่ status อย่างเดียวเนี่ยบางทีมันจะมีพวกเหตุการณ์นะครับที่สุ่มเกิดในแผนที่แบบเนี้ยครับแล้วเราไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้ เพราะว่าเราเนี่ยมีค่า status เสริมไม่พอพวกศิลปะ พวกปัญญาอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูด้วยว่าอ๋อมันมี quest อยู่อันนึงที่ผมยังทำไม่ได้ต้องมีค่าศิลปะ 270 อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราสังเกตตรงแผนที่ดีๆนะครับเมื่อกี้ผมอาจจะไม่ได้พูด คือก่อนที่เราจะออกเนี่ยเราต้องไปเช็คที่แผนที่ด้วยนะ มันจะมีอีเวนต์สุ่ม ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้แสดงว่าเรามี stat ไม่พอเนี่ยขาดชื่อเสียงไปอีก 10 เห็นไหมครับว่าstatus นี้มันอยู่ที่เรากับอีเวนท์ที่เราเจอด้วยไง เราจะไปแบบอัพอันนั้นอันนี้แบบตายตัวไม่ได้ มันต้องแบบว่ามีการพลิกแพลงตลอดนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามันเป็นสีฟ้าแบบนี้คือเราสามารถกดรับได้ บางทีก็จะเป็นไอเทมที่เจอแบบนี้ครับ ก็กดรับให้หมดเลยนะครับ มันมีอยู่ในหลายแผนที่เนาะ กดรับให้หมดเลย ทีนี้ดูด้านซ้ายล่างต่อตรงนี้นะครับ ข้อมูลการสำรวจนะครับ ก็คือจะเป็นพวกบอสนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าบอสตัวไหนเราเคยจัดการมันไปแบบรวดเร็ว2 turn อะไรเงี้ย เราไม่ต้องสู้มันอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่สามารถชนะมันได้ภายใน2 turn เนี่ย ก็ต้องมาสู้ใหม่ตลอดอะไรเงี้ยครับก็ลองดูแล้วกันสู้กับแลมโบ้ คือเราไม่ต้องดูแอนิเมชันก็ได้เนาะ เรากด skip ได้เลยนะครับ ดูซิแพ้ชนะ แพ้ครับผม ถ้าเกิดว่าแพ้ปั๊บบอสตัวต่อไปเราก็อดสู้เลยนะครับ ก็อาจจะต้องไปอัปเกรดตัวละครมาก่อน แล้วการผจญภัยรอบใหม่เดี๋ยวค่อยไปสู้กับมันกันแล้วกัน ทีนี้ดูด้านซ้ายล่างต่อนะครับ มันจะมีหนังสือเนาะ ซึ่งหนังสือเนี่ยมันเป็นส่วนที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดความสามารถเสริมต่างๆ เช่นการเปิดแผนที่ใหม่ การแบบว่าได้ของมากขึ้นด้วยนั่นนี่อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมขี้เกียจคิดมากนะครับ มันจะมีคำว่าแนะนำอยู่อัพตามนั้นเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มันจะใช้แต้มข้อมูลนะครับของประเทศที่เราทำการสำรวจอยู่นะครับ ช่วงแรกก็คือเป็น Korea นั่นเองนะครับ ก็กดอัพไปได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นแนะนำแล้วไปดูแท็บอื่น มันมีหลายแท็บเห็นไหมเออ นั่นแหละก็อัพตามนี้ไปเลยก็ได้นะครับ อ๋อแล้วก็ในกล่องเนี่ยครับมันจะเป็นเหมือนไอเทมที่เราสะสมมาครับ ถ้าเกิดว่าสะสมครบมากดใช้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวของ quest อันนึงอ่ะที่เขาให้เราผ่านอันนี้ครับบันทึกเบาะแสสำคัญ ก็คือเราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะมากดรับของได้ แล้วก็บางทีเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขพิเศษอยู่ด้วย อย่างเช่นที่ผมเจอคือ ให้ดูโฆษณา เออ มันจะมีอยู่ด้วยนะในระบบแผนที่อ่ะ บางอันมันจะบอกให้เราดูโฆษณาอะไรเงี้ยครับ ก็ลองดูแล้วกัน มีอีเวนต์อะไรก็เข้าให้หมดเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายที่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นไอเทมที่เราสามารถซื้อแล้วก็แลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับ แนะนำว่ามีอะไรก็แลกให้หมดเลยกันแล้วกันนะครับ คือบางอันมันเป็นไอเทมที่เกี่ยวข้องกับ quest อะถ้าเกิดว่าเราไม่แลกมันก็จะไม่ปลดล็อกระบบนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเมื่อเราแลกหมดแล้วนะครับ เราสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับ อันนี้เป็นสีขาวใช่ป่ะ มันจะเลื่อนเป็นสีเขียวได้ อันนี้ก็แลกให้หมดเลย ทีนี้เราก็ไปดูแถบสีเขียวต่อเห็นไหมครับ นี่แหละ เราก็ทำการแลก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 ไปให้หมดทุกอันที่แลกได้เลยนะครับ เมื่อเราทำทุกอย่างครบแล้วนะครับก็ให้กดปุ่มด้านขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะบอกว่ามีการ์ดเหลือ7ใบนะครับไปดูเลยไหมถ้าเกิดว่าทำตามที่ผมบอกหมดแล้วเนี่ยไม่ต้องไปกดไปดูก็ได้นะถ้าเกิดกดไปดูมันก็จะพามาให้เราแลกการ์ดเห็นไหมครับแต่ว่าการ์ดพวกนี้มันสะสมไว้ในการผจญภัยรอบต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ออกเลยครับผมกดสรุปผลได้เลยมันก็จะมีสถิติการสำรวจขึ้นมาครับว่าสำรวจไปเท่าไหร่กี่โซนใช้อาหารเท่าไหร่เจอไปตกช่องอะไรบ้างเนื่องจากว่ามันลงเป็นช่องๆแบบสุ่มๆใช่ไหมเหมือนทอยเต๋าอะไรอย่างงี้นะครับก็แค่นี้แล้วจบ ทีนี้กลับมารอบนี้มีอีเวนต์พิเศษโผล่ขึ้นมาเป็นเครื่องหมายตกใจครับลองกดดูเลยก็แล้วกันนะครับนักฆ่าโนหนึ่งครับผมจัดไปเตรียมรบเลยแล้วกันสู้เลยครับไม่รู้สู้ไหวหรือเปล่านะครับ สู้กับลุงครับกดข้ามเลยแล้วกันนะโอ้โห turn เดียวเรียบร้อยชนะได้เลยครับผม ทีนี้ลุงเขาจะหนีไปนะครับถ้าเกิดเราตามไปสู้ผมบอกเลยว่ามีโอกาสที่เราจะแพ้สูงนะเพราะว่าลุงค่อนข้างเก่งเหมือนกันครับเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันว่าผมจะจัดการลุงได้ไหมมาลุง สู้กันหน่อย คราวนี้ไม่มีสคริปต์นะครับเอ้ยรอบนี้น่าจะไหว ตอนนี้ผมเจอลุงครั้งแรกอ่ะผมตามมาสู้สู้ไม่ไหวนะเว้ย เจอลุงตี2ทีแตกเลยแต่ตอนนี้ผมเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วมันจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วคราวนี้มีอีเวนต์น้องทากนะครับก็คือจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการส่งจดหมายคุยกับน้องทากนะครับไปไปมาๆน้องทากนี่ขอย้ายมาอยู่ด้วยเลยซะอย่างนั้น เมื่อน้องทากมาอยู่ด้วยแล้วนะครับตรงเนี้ยมันจะเปิดออกมานะครับแล้วก็สามารถเข้ามาด้านในได้นะครับซึ่งด้านในนี้เนี่ยมันจะมีระบบการส่งคนไปหาของนั่นเองนะครับก็เลือกสักอันหนึ่งแล้วกดยืนยันได้เลยอะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะสร้างทหารโคลนมาเพิ่มได้ด้วยนะเนี่ยคลิกที่หลอดสีฟ้าๆได้เลยนะครับเขาบอกว่าผมสามารถโคลนได้7ตัวโคลน5ตัวก่อนแล้วกันแล้วก็รอเวลานะครับเดี๋ยวจะมีการโคลนหอยทากออกมานะครับแล้วก็มีอันนึงคือทำยารักษาด้วยนะครับนี่ทำยารักษาด้วยแต่ว่าทหารผมยังไม่เสร็จไงทหารเนี่ยเดี๋ยวสงสัยเอาไปช่วยในการรบได้แหละมั้งก็เลยมีการฮิวด้วยอะไรด้วยนะครับและนี่ก็คือแค่ช่วงต้นของการเล่นเท่านั้นนะครับก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปครับว่าเราเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีการปลดล็อกคอนเทนต์ต่างๆขึ้นมาครับก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ส่วนการต่อสู้อื่นๆนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยสไลด์หน้าจอนะครับมาที่ด้านขวาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่มันจะมีหน้าจออยู่นะครับแต่อันนี้คือจะเป็นพวกระบบเสริมอื่นๆนะครับให้เราเล่นได้อย่างเช่นยีน Simulator นะครับอันนี้คือจะเป็นลักษณะของการไต่หอคอยนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าไต่ไหวก็ไต่ละกันแต่ก่อนไต่เนี่ยจัดของให้เรียบร้อยก่อนนะมันขึ้นจุดแดงๆอยู่แสดงว่าเราสามารถใส่ของหรือว่าทำอะไรได้นะครับก็เปลี่ยนให้หมดเลยกันแล้วกันนะตรงนี้ใส่อะไรได้ก็ใส่ไป แต่ในความเป็นจริงมันมีปุ่มนี้ด้วยนะคือมันจะใส่ของอัตโนมัติให้เราอะลองดูกันละกันนะครับว่ามันใส่ให้ไหมถ้าใส่ให้ก็คือจบนะครับทีนี้มันจะมีบอกระดับความเก่งของศัตรูอยู่ด้วยก็คือ 9,400 ส่วนอันนี้เป็นค่าพลังรวมของผมก็คือ10,000 กว่าๆหรือดูด้านซ้ายบนตรงนี้ก็ได้นะอันนี้ก็เป็นค่าพลังของเรานั่นแหละกดท้าทายด่วนเลยกันละกันนะครับ โอ้เป็นไง คือไอ้ท้าทายด่วนเนี่ยเราต้องไปตั้งค่านะครับใน setting ก่อนนะไม่งั้นเนี่ยมันจะค่อยๆสู้ไปทีละชั้นชั้นชั้นนะครับก็พาไปดูเลยแล้วกันครับด้านบนนี่ตรงนี้นะเป็นรูปฟันเฟืองใช่ไหมแล้วมันจะมีคำสั่งฟังก์ชันเกมนะครับแล้วมันก็จะมีอันนึงอ่ะที่เอาไว้เร่งความเร็วได้น่าจะเป็นอันนี้นี่ไงครับถ้าเปิดอันนี้กดปุ๊บมันจะท้าทายต่อเนื่องลุยไปเลยครับ ส่วนอีกอันนึงที่เล่นได้คือเป็นมินิเกมนั่นเองนะครับก็จะมีศึกต่อคำกับ2048อันนี้ก็ขำๆครับสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับไอ้2048นี่คือให้เราสไลด์หน้าจอใช่ป่ะเพื่อทำการรวมเลขให้มันรวมกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้น่าจะเคยเล่นกันเนาะถ้าไม่เคยเล่นก็ลองมาเล่นในเกมนี้ก็ได้ขำๆครับผม เราวิธีการเพิ่มความเก่งให้ตัวละครนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยสไลด์มาด้านขวานะครับแล้วก็สไลด์มาอีกจนเจอหน้าจอนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือการเปิดกระชับปองนั่นเองนะครับนี่มาที่ตรงนี้นะครับเกมก็จะมีการแจกตั๋วมาให้เปิดในระดับหนึ่งเหมือนกันงั้นเปิดเลยกันแล้วกันนะครับคือมันจะได้มาเป็นพวก artifact ต่างๆนะครับแล้วมันก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้จากการติดตั้งพวกนี้เข้าไปครับแต่บางทีมันก็อาจจะไม่ ได้ของเสมอไปนะบางทีเป็นของอัปเกรดหรืออะไรแบบนี้นะครับเป็นตังก็มีอะไรก็มีได้นาฬิกาทรายมาด้วยนะครับโอเคคราวนี้เนี่ยคือผมได้ รับกุญแจเปิดภาชนะแล้วนะครับไปเปิดต่อเลยไหมไปเปิดเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเปิดเลยครับผมใส่กุญแจเข้าไปอันนี้อยู่ที่ดวงอย่างเดียวนะครับว่าจะได้หรือเปล่าครับ แหมรูกุญแจแค่นี้ยังใส่ไม่ถูกอีกโอเคครับก็ได้รับแต้มที่ใช้ในการอัปเกรดทั้งนั้นเลยนะครับเพียบเลยครับผม ถ้าเกิดตั๋วหมดไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันสามารถใช้ลูกออสขาวได้นะครับลูกออสขาวเนี่ยก็คือเป็นเปรียบเสมือนกับตัวเงิน cash ของเกมนี้นั่นแหละเป็นเพชรอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาลองสุ่มรอบนี้ดูครับได้อะไรบ้าง ได้วัตถุล้ำค่าอีกแล้วครับผมนี่เห็นไหมได้ชื่อเสียงได้นู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยครับ โอเคแล้วก็ได้คัมภีร์ด้วยอันนี้สะสมครบไปแลกของได้อีกนะครับเพชรผมหมดแล้วอะเวรกรรมขาดไปนิดเดียวเองอ่ะช่างมันกันละกันครับหมดก็หมดแค่นี้ครับผมแล้วก็ดูด้านล่างครับมันจะมีรางวัลจากการสุ่มกาชาด้วยนะยิ่งเราเปิดเยอะก็ได้รางวัลเยอะนะครับอย่าลืมมากดรับด้วยแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับคูปองแลกเปลี่ยนก็เวลาเราเปิดกาชามาเราจะได้รับแต้มแลกเปลี่ยนโดยดูด้านบนเห็นไหมครับเป็นตั๋วดาวก็เอามาแลกของได้นะครับแต่ว่าดูบางอันด้วยนะอย่างเช่นพวกเนี้ยมันเป็นเศษชิ้นส่วนหรือว่าจิ๊กซอว์นะครับจะต้องสะสมให้ครบถึงจะได้ไอเทมชิ้นนั้นจริงๆนะ แล้วมันยังมีกาชาปองอีกส่วนหนึ่งนะครับให้เราเลื่อนมาด้านซ้ายครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่ก็แตะได้เลยแล้วมันก็จะให้เราเลือกครับว่าเราอยากจะได้ไอเทมที่เกี่ยวข้องกับ status ด้านไหนมากที่สุดเมื่อกี้ผมขาดอะไรนะ ลืมไปแล้วช่างมันเอาปัญญาก่อนกันแล้วกันเสร็จแล้วก็หย่อนเหรียญลงไปได้เลยนะครับเหรียญก็อาจจะหายากนิดนึงช่วงแรกครับ ได้รับอะไรเอ่ยนี่วัตถุล้ำค่าครับผม ก็จะเห็นว่าปัญญาจะสูงที่สุดนะครับในไอเทมชิ้นนี้นะมีอีกอันนึงเปิดเลยกันแล้วกันนะครับกดย้อนกลับด้วยนะเปิดเลยต่อ โอ้โห คราวนี้เป็นระดับสีม่วงเลยครับผม เยี่ยมไปเลย ต่อมาก็ให้ดูด้านล่างได้เลยนะครับ มันจะมีอยู่หลายอันด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นหอยทากก็คือการอัปเกรดนั่นเองจำได้ใช่ไหมจริงๆเราก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ตั้งแต่เราผจญภัยเสร็จแล้วนะครับ นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าอัปเกรดได้ก็อัปเกรดเลยแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้ผมไปเปิดกาชามาบางทีมันได้แบบของพวกนี้มาด้วยเนาะ ก็อัปเกรดเลยก็แล้วกันครับ ทีนี้พอเราเล่นไปเรื่อยๆครับ เราสามารถที่จะมีร่างเสริมได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นร่างแรกสุดที่เราได้เนี่ย ก็คือจะเป็นร่างซอมบี้นะครับ อันนี้คือเล่นตามเรื่องไปเรื่อยๆเลยเนี่ยมันจะสอนให้เราทำการปลดล็อกตรงนี้เองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้ร่างนะครับ เราจะได้ status เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยเนาะ ก็กดเปิดใช้ร่างไปเลยกันแล้วกันครับ แล้วถ้าเกิดเรามีของเนี่ยก็เอาของมายัดใส่ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าไอเทมชิ้นนี้หาได้ยังไงนะครับ กดไปรับเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่าได้รับจากการผูกมิตรกับอีก้าอีก้ากดเลยนะครับ มันก็จะบอกว่ามันเป็นอีเวนท์ที่อยู่ในการสำรวจนั่นแหละครับ เราจะต้องทำการผูกมิตรกับอีก้าอีก้าให้ได้ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเจอกับอีก้าอีก้ามาก่อน แสดงว่ายังผจญภัยไปไม่ถึงนั่นเองครับ นอกจากส่วนของ DNA แล้วนะครับ ยังมีส่วนของเปลือกหอย อันนี้คือประมาณ costume อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ costume นะครับ มันจะมีพวก status เพิ่มเติมด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ว่ายังไม่มีก็ข้ามไปก่อน ต่อมาอีกอันนึงคือจะเป็นเข็มทิศ อันนี้คือเราเล่นไปเรื่อยๆครับ มันจะมีการปลดล็อกให้เราเอาไอเทมมาใส่ได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ หาของที่มันแบบ rare ๆมาใส่นะครับ อย่างเช่น ส่วนแรกสุดเนี่ยมันจะเน้นค่าชื่อเสียงนะครับ อันนี้ผมเปิดกาชาปองได้มาทางนั้นเลยนะครับ ก็เอามาฝังแทนเลยกันละกัน status จะได้สูงขึ้นนะครับ อันนี้ลองดูซิมีอันที่ดีกว่านี้ไหม ไม่น่ามีแล้วนะอุ้ย อันนี้แกะ แต่ว่าศิลปะ 10 วิทยา 3-4 เลย แต่ว่าส่วนนี้ที่เราใส่อะมันควรเป็นศิลปะไง เพราะฉะนั้นก็เอาอันนี้ใส่ถูกต้องแล้วนะครับ เสร็จแล้วมาดูด้านล่างต่อนะครับ ไอ้พวกนี้จะเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่ติดตั้งนะครับ เราจะเพิ่ม status ให้เราโดยตรงนะครับ แล้วมันก็จะปลดล็อกมากขึ้นจากการเล่นนะครับ อันนี้เขาใช้ออส5,000 นะครับใช้ไปเลยกันแล้วกัน โอเค ปลดล็อกช่องนี้แล้วครับ เดี๋ยวช่องต่อไปเขาบอกว่าแต้มศรัทธา 700 นะครับ เดี๋ยวมันจะเปิดนะครับ อ่ะก็นั่นแหละ อย่างที่บอกครับ เกมนี้เวลาเราอัพ stat เนี่ย เราก็ต้องดูด้วยเนาะว่าเราจะเอาอะไรก่อนนะครับ มันจะได้อัพไปทางนั้นก่อนเนาะ อีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับตัวหอยทากนะครับ มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็ข้างๆกาชาปองเลยเห็นไหมนั่นแหละ คลิกเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามันคือร่างที่เราสามารถแปลงได้นั่นเองนะครับ อันแรกสุดก็คือจะเป็นซอมบี้ เราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะไปทางไหนนะครับ อย่างเช่น เสริมพลังชีวิต Z1 นะครับ หรือว่า ZI วะ ช่างมันกันละกัน อันนี้จะบวก HP 50 นะครับ ซึ่งมันจะมีเอฟเฟกต์กับทุกร่างเลยนะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าทุกครั้งที่ลงทหารประเภทซอมบี้ 10 ตัว HP ของกองกำลังจะบวก 60 นะครับ อันนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดเราอยากจะเล่นซอมบี้ไปยาวๆก็มาทางนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นแบบไปสายอื่นด้วยอะไรด้วยก็มาทางนี้น่าจะดีกว่านะครับ ไปเริ่มวิจัยเลยใช้เวลา 20 นาทีนะครับ ส่วนต่อมาเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าตรงนี้ก็คือบางทีเนี่ยมันจะมี item ที่เราสะสมมาเป็นจิ๊กซอว์อะไรเงี้ยก็มากดใช้ได้นะครับ แล้วก็บางทีเราได้กล่องมาก็คือมาเปิดใช้งานได้ที่นี่นะครับ ก็สุ่มๆกันไปว่าจะได้อะไรของอัปเกรดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้นะครับ และบางทีก็จะมี quest ให้เรามากดใช้ของไอ้พวกนี้ด้วยนะครับก็บางอันมีก็ใช้ไปเลยก็ได้ครับ ส่วนที่เป็นรูปปั้นนะครับก็คือเป็น item artifact ทั้งหลายแหละที่เราเปิดกาชาปองมาได้นั่นแหละ เมื่อเราเพิ่งได้มาแล้วเนี่ยเราต้องมากดเปิดใช้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมกดเปิดใช้ก่อนครับ แล้วมันจะมีให้เราใช้แต้มลูกออสนะครับ จัดไปเลยครับผม แล้วก็มันมีคำสั่งปรับปรุงด้วย คือการปรับปรุงคือการอัปเกรดนั่นแหละครับ มันจะให้เราใส่ของเข้าไปนะครับ โดยใช้น้ำยานะครับ ตามนี้เลย กดอัปเกรดทั้งหมดไปเลยก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะสรุปเองว่าใช้เท่าไหร่ โอเค ใช้ 25 นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะปลดอีกช่องนึงมาก็ทำเหมือนเดิมครับผมทำเหมือนเดิม ทะลวงไปเลย โอเค เมื่อเราทะลวงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วดาวมันจะขึ้นนะครับ เมื่อดาวขึ้น status ขึ้นก็ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าดาวจะเต็มนั่นเองครับ ตัวนั้นต่อมาที่เป็นรูปคล้ายๆกับพีระมิดอันนี้นะครับ ก็คือเวลาที่เราเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เราได้รับเศษ item มาเนี่ยสะสมครบก็มาเปิดได้ บางทีก็จะได้ของได้อะไรเงี้ยทำให้เราเก่งขึ้นได้เหมือนกัน แล้วดูด้านล่างด้วยนะ มันมีเป็นม้วนคัมภีร์ด้วยนะครับก็เปิดให้หมด ถ้ามันมีให้เปิดนะ เปิดให้หมดเลยครับ ส่วนด้านขวาล่างอันสุดท้ายตรงนี้เนี่ยมันเป็นพวกเกี่ยวกับการเติมเงินนะก็ลองมาเช็คดูกันละกันใครที่แบบชอบเกมนี้มากๆ อยากจะซื้อนู่นนั่นนี่หรืออะไรเงี้ยนะครับก็สามารถเข้ามาซื้อได้รวมไปถึงดูโฆษณารับของฟรีก็มีเหมือนกันนะครับลองดูกันละกันเนี่ยมีของน่าสนใจเพียบเลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพวกเสริมอื่นๆในเกมกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนไปด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าบางทีมันมีของให้เราคลิกเก็บได้นะครับ ผมเคยคลิกแล้วได้เห็ดได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีกล่องอยู่ด้วย แต่ว่ากล่องเนี่ยต้องมีกุญแจก่อนถึงจะเปิดได้นะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่มีก็ช่างมันกันแล้วกันนะครับ แล้วก็มีอันนี้ครับที่มันมีออร่านะครับสีฟ้าๆล้อมรอบนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้วิญญาณมานะครับ เราสามารถที่จะเอามาทำการมันคล้ายๆระบบเปิดกล่องอะเผื่อใครนึกภาพไม่ออกมันจะมีหลาย ๆ เกมที่เราได้รับกล่องมา แต่มันเปิดไม่ได้ มันจะใช้เวลาเปิดสักแบบ4ชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าเกมนี้มันจะเป็นรูปแบบของวิญญาณนะครับ จะเอามาเปิดได้ก็คือเอามาบูชายัญที่นี่ ส่วนอันต่อมาคืออันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นระบบ clan นั่นเองนะครับ ก็เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีให้เรารับรางวัลฟรีด้วยนะครับอ่ะรับไปเลยครับผม ถ้าเกิดอยากจะรับอีกเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ item นี่มันเป็นลูกออสสีขาว ซึ่งอันนี้มันคือเป็นเหมือนกับเพชรหรือว่าเงิน cash ฟรีนั่นแหละครับในเกม แต่นี้ผมไม่เอากันละกัน เอาแค่อันเดียวพอ รับฟรี ส่วนอันที่ 2 ตรงนี้จะเป็นรายชื่อสมาชิกนั่นเองครับว่ามีใครอยู่บ้างนู่นนั่นนี่นะครับเราคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะ จะไปบวกกับเขาก็ได้นะ คือเกมนี้เราสามารถที่จะท้า PVP ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ผมไม่ท้ากัน ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นร้านค้ากิลนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามีแต้มจากกิจกรรมกิลเนี่ยก็มาแลกได้ คือผมยังไม่เห็นมีกิจกรรมอื่นนะ ลองคลิกทั่วๆดูแล้วก็ยังไม่มีแบบว่าตีบอสอะไรยังไม่เห็นนะครับ ในอนาคตก็อาจจะมีก็ได้มั้ง ทีนี้เลื่อนมาด้านขวานะครับก็จำอันนี้ได้ใช่ไหมเปิดกระชับปองอีกอันนึงใช่ไหมและอันนี้ก็คือจะเป็น quest ประจำวันนะครับก็อย่าลืมมารับด้วยกันละกันเนาะทำทุกอย่างให้ครบนะครับแล้วก็อันต่อมานะครับในประตูนี้ก็เพิ่งอธิบายไปก่อนอันนี้ใช่ไหมครับก็คือจะเป็นการส่งคนไปหาของอะไรงี้ผลิตทหารส่วนหุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันเป็นร้านค้านั่นเองครับใช้ออสดำในการซื้อได้ ส่วนอันต่อมาตรงนี้เป็นตัวจดหมายนะครับจดหมายนี้ก็คือช่วงแรกเนี่ยเราจะต้องคุยกับไอ้ทากที่มันมาขออยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงก่อนหน้านี้มันจะมีบทสนทนาให้เราคุยกับเขาเป็นระยะระยะนะครับก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหัวใจจะ3ดาวแล้วเขาก็จะย้ายมาอยู่กับเรานั่นแหละครับเหมือนที่เห็นในคลิปนี้เลย ทีนี้สไลด์มาด้านขวาต่อนะครับหน้าจอนี้ผมอธิบายไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับก็ข้ามไปเลยกันแล้วกันนะครับมาดูส่วนนี้ครับผมมันจะมีหุ่นยนต์เฝ้าของอยู่เราแตะที่ของได้นะมันจะมีการแบบว่าคุยกับเรานะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับเราตอบ12212นะครับเราจะได้รับของนะครับลองตอบดูแล้วกันนะครับถ้าอันนี้ผิดขออภัยด้วยครับจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับลองดูแล้วกันน่าจะเป็นตอบ12212นะมันจะให้ของมานะครับถ้าเกิดผิดก็ขออภัยด้วยเนาะเสร็จแล้วนะครับมันจะมีอีก2อันที่ทำได้คือด้านซ้ายตรงนี้อันนี้ต้องบอกว่าไงดีล่ะมันผมไม่รู้จะเรียกตรงนี้ว่าอะไรอ่ะคืออันเนี้ยมันจะเป็นภาพประกอบชื่อดังให้เราเข้ามาดูได้นะครับมันก็จะเป็นภาพแบบที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องอะนะแล้วมันก็จะมีข้อความให้เราอ่านแบบขำๆอะไรเงี้ยนะครับก็แค่นั้นแหละจบไม่มีอะไรแล้วก็อันนี้ที่เป็นรูปหนังสือนะครับมีใครก็ไม่รู้มานะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะลงทุนในดัชนีหุ้นได้โดยใช้ลูกออสสีขาว500นะครับและเราจะได้รับรางวัลกลับคืนมา2เท่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมนี้จนมีค่าพลังรวมเกิน 7,500 นั่นเองครับก็สามารถมารับได้อะไรแบบนี้ครับ ส่วนหนังสือเล่มนี้ยังไม่เปิดข้ามเลยละกันครับอีกเล่มนึงสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นยังไงนู่นนี่ยังไงเนี่ยสามารถที่จะมากดบริเวณนี้ดูได้เป็นระบบการสอนของเกมนั่นเองครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นรูปเตียงนะครับคลิกเข้าไปได้เลยนะครับจำหอยทากที่มาอยู่กับเราได้ไหมครับเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับเนี่ยเราคลิกเข้ามาแล้วมันจะมีเหมือนกับ item ที่ติดมากับน้องเขาอะเราสามารถอัปเกรดเพื่อเพิ่มความสามารถได้ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากที่เป็นตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะมี ส่วนด้านล่างนะครับมันจะเป็นการบอกเกี่ยวกับข้อมูลของหอยทากที่เรามีนั่นเองนะครับแล้วมันก็มีบอกเลยนะว่าถ้าเกิดเราหา artifact มาได้นะครับตามที่กำหนดเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งก็จะมีทั้งตัวของ buddy แล้วก็ทหารก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วน setting ของเกมนี้จะอยู่ด้านขวาบนนะที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับเอาที่สำคัญสำคัญกันละกันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์อันนี้คือย้ายเซิร์ฟนั่นเองครับเผื่อแบบอยากจะไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ย้ายที่นี่ แล้วก็จะมีอันนี้ครับที่เป็น item code นั่นเองครับใครมีก็เอามาแบ่งกันหน่อยกันละกันครับกรอกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับจะได้รับ item กันหมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของ login ก็คือตรงนี้นะครับศูนย์เกมถ้าเกิดว่าไม่ได้ login ตั้งแต่แรกก็คือสามารถมา login ได้ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีปัญหากับการเล่นเกมนะครับสามารถไปสอบถามได้ที่2ช่องทางนี้เลยนะครับอันนี้คือจะมีทั้ง Facebook ทั้ง LINE โซเชียลต่างๆให้ติดตามอันนี้คือติดต่อกับศูนย์บริการลูกค้าโดยตรงนะครับส่วนใครที่เล่นๆแล้วลืมๆไปนะครับอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมมาดูตรงนี้ก็ได้ครับแนวทางการเล่นครับผม